กินแบบที่ดามลงเบิร์ระบาดที่มาเลยกู เมื่อไหร่ สวัสดีครับ
อ๋อพากันเทศอย่างน้อยครับ
สวัสดีครับ
เสียบสีกับพยาบาล
วันนี้พาตำมะม่วงครับตำมะม่วง
ตำมะม่วง
ครับตำมะพริกไว้แล้วครับพี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวใส่ปลาแดกก่อนครับเครื่องเครื่องเครื่อง ผงนัวครับผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายผู้เฒ่าว่าน้ำปลาครับ
ตอนนี้ผู้ซอยครับผู้ซอย
ตำมะม่วงกินกับไอ้
น้ำส้ม
น้ำส้มครับวันนี้ออกเขาพรรษาพี่น้อง มันมี
ใส่หน่อยเลยปลาแดกว่าหน่อยบ่
เดี๋ยวก็ใส่อีกครับตำมะม่วงครับ กินมากินตำมะม่วงกันเด้อพี่น้อง มาหน้าเบิ้งโคกอะ มะม่วงขึ้นหลายแต่โคกขึ้นหน่อยแต่ ใส่แกนน้ำมันยังแซ่บพี่น้อง อืมแซ่บมาก
ใส่ใส่ใส่
ใส่ปลาแดกอีกพี่น้อง อืมน้ำลายแตกพี่น้องน้ำลายแตกแล้ว
ปล่อยยำบนว่าปะ ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง เบิด
มามามากินตำมะม่วงกันเด้อพี่น้อง ตำมะม่วงครับตำมะม่วง ตำมะม่วงมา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 ซิมเยอะ
แป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
ไอ้น้อยแล้วเสียพี่น้องเลย
นาทีหนึ่ง
เนาะปะแซ่บปะ
เข้ากันแล้วเขาสุดยอดสุดยอด น้ำลายแตกพี่น้อง อืม
แซ่บหรอปะ
เนาะปะเนาะปะ
โอ้ย
ไปแล้วปะเนี่ย
ครับล้นล้นล้น
ซิมมาเนี่ย
มามันคือหน้าตาครับหนึ่งสอง
โอ้ยลิ้นมันเป็นเฮโร่เนาะ
สา ม ยก
โอ้จะแซ่บเลยครับพี่น้อง
นี่ครับ อืม
เอาซิมเบิ้งพยาบาลซิม
น้ำลายไหลน้ำลายไหล
ซิมเบิ้งมันแซ่บป่ะ
เอาเลยซิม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 ทำยังไงพี่น้อง อืมน้ำลายแตก ตักสอนยังไง พี่น้องทำยังไง อืม
หวานขนาดพี่น้อง หวานชูรส